สวัสดีครับคุณผู้ฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง 912 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ช่วงนี้มาติดตามรับฟังภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากันครับ เมื่อเร็วๆนี้กองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยพันเอกชิดพลแก้วพรหมผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 41 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาสำรวจพื้นที่การปฏิบัติงานพร้อมเก็บรายละเอียดข้อมูลโครงการจัดหาน้ำกินน้ำใช้ประเภทงานขุดลอกดินตะกอนด้วยรถขุดร่วมกับเจ้าหน้าที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าทะเลน้อยเพื่อนำข้อมูลที่ได้จากการสำรวจมาจัดทำประมาณการค่าใช้จ่ายและจัดทำรายละเอียดเสนอของงบประมาณประจำปี 2568 งบเสริมโดยหน่วยได้ยึดถือตามหลักเกณฑ์แบบมาตรฐานณเขตห้ามล่าสัตว์ป่าทะเลน้อยตำบลพนางตุงอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงและนี่คือภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาในการให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนครับ